ถึงจะเป็นแบรนด์รองแต่อยากมีเจ้าของได้ไหมครับ
รีบมาจับมาจองสิจ้าน้องยังโสดอยู่
<laughs> คันนี้นะคะเป็นรถเก๋ง4ประตูด้วยประมาณหาประตู
แมนผู้ใดว่าหาประตูตีปากเลย
<laughs> มิตซูบิชิแอคทราจปีอะไร
ปี 2020
เปิดราคาขายที่
370,000 บาทเท่านั้น
ถือแห้งราคานี่สื่อสดก็ได้
ถือแพง
สื่อพรเฮามีโปรโซลดให้อีก
15,000
ลูกค้าก็เอาไปผ่อนถือตลอดสัญญาเท่าไหร่
6,000 หน่อยๆหน้าห้องเครื่องนะคะเป็นเครื่อง3สูบเครื่อง
มาดูรถเลย
1.2 มันสั่นเป็นเรื่องธรรมดาอันนี้สตาร์ทแล้วนะนี่ให้ดูนี่มาร์คช็อคนี่บอขยับเลยอยู่มองเก้านะคะป้ายแดงมือเดียว
สั่นเป็นเจ้าเข้าเลย
บ่มีร่องรอยการแกะการถอดระบบความปลอดภัยเป็นเบรก ABS ตาไฟใสๆมีไฟตัดหมอกไม่เท่าไหร่นะเสือ
ไม่คันนี้ 40,000 งวดนี้สีมาแน่
โอ้โห สีหน้าสีหลัง
ถ้าได้รถคันนี้ไปได้สีแน่
ว้ายจะซื้อเอง
ได้เลข4
ฉันจะซื้อ
<laughs> อ้าวใครสนใจให้ไปบัวฝากช่องทางการติดต่อจ้า
ผู้ใดมักสีนะคะบอแมนนะคะใครนะคะสนใจอยากได้เก๋งเล็กผ่อนถูกออกรถฟรีดาวนะคะแนะนำเลยเต็นท์เรานะคะลิงก์ไลน์เบอร์โทรปักหมุดอยู่ด้านล่างทักเข้ามาโทรเข้ามาได้เลย
จ้า ต่างจังหวัดมีบริการทำสัญญาถึงที่
ส่งเรื่อยฟรีถึงหน้าบ้าน
รับรถแน่นอน
แจ๋ว